สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องงูเต้นระบำค่ะ
สงสัยไหมคะว่าทำไมงูกระดาษจึงเต้นระบำได้ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กระดาษทิชชู่ กรรไกร ลูกโป่ง หนังยาง ขั้นตอนมีดังนี้ ก็แค่มีกระดาษทิชชู่ เราจะต้องตัดกระดาษทิชชู่เป็นเหมือนขดยากันยุง แล้วแล้วจะเหมือนคล้ายรูปงู เมื่อตัดกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ก็เป่าลูกโป่ง ส่วนสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผมของผู้ทดลองค่ะ แล้วนำลูกโป่งมาถูบนหัวของผู้ทดลองค่ะ แล้วนำลูกโป่งมาไว้เหนือกระดาษทิชชู่ที่ ก็จะทำให้กระดาษทิชชู่เต้นระบำได้ค่ะ สรุปผลการทดลองของงูเต้นระบำนะคะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเมื่อถูลูกโป่งกับเส้นผมมีประจุลบเพิ่มขึ้น และเอาลูกโป่งที่มีประจุลบมาผลักประจุลบที่อยู่ด้านบนของงูกระดาษให้ย้ายไปอยู่ด้านล่าง ด้านบนจะมีประจุบวก ลูกโป่งจึงดูดงูกระดาษขึ้นมาได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องเรือสบู่ครับ
การทดลองต่อไปนี้นะคะ เป็นการทดลองเรือสบู่ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เรือกระดาษ สอง สบู่ สาม อ่างน้ำที่ใส่น้ำนะคะ วิธีการทดลองมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อเอาเรือกระดาษที่ยังไม่เปียกและยังไม่ติดสบู่ลงไปในน้ำจะพบว่าเรือไม่แล่นนะคะ สอง เมื่อเราติดสบู่ลงไปท้ายเรือ อย่างนี้นะคะ หลายๆลำเลยก็ได้ค่ะ จะพบว่าเรือกำลังแล่นนะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ สรุปผลการทดลองของเรือกระดาษ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เมื่อวางเรือกระดาษลงไปในน้ำที่ยังไม่ติดสบู่ เรือจะไม่แล่นนะคะ แต่เมื่อติดสบู่ลงไปท้ายเรือ และวางเรือลงไปในน้ำ เรือจะแล่นไปข้างหน้าได้นะคะ ทั้งนี้เพราะสบู่ช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำที่อยู่ด้านท้ายเรือ ทำให้แรงตึงผิวของน้ำด้านท้ายเรือ น้อยกว่าด้านหน้าหัวเรือ ทำให้เรือถูกดึงไปด้านหน้าด้วยแรงที่มากกว่าค่ะ
Yeah ฉันก็รู้ว่าเธอไม่ได้ในคืนนั้น แต่ฉันก็ไม่ได้คิดว่าเธอจะเดินไปจากฉัน แค่คำว่าฉันขอโทษมันคงจะยากเกินไป ที่มันจะทำให้เรื่องของเรานั้นดูไม่มีอะไร มันก็เพราะว่าฉันอารมณ์ไม่ดีและฉันก็ต้องต่อสู้กับทุกสิ่งทำให้เธอร้องไห้พอมองออกไปก็นึกถึงความอยากให้เธอกลับมาหาฉันในวันพรุ่งนี้แค่อยากให้เธอนั้นโทรหากันมาคุยกับฉันสักที ที่รักฉันทำไม่ได้มารู้ตัวตอนที่สายเพราะฉันรักเธอมากมายนึกถึงแล้วก็เสียดาย Oh every day and night I'm so mean cause I'm so real I'm so real I can't change ฉันคนที่เธอรัก